ครับนี่ก็เข้าสวนน้องโอมเลยนะครับผม นี่ก็เป็นตรงนี้ก็ปลูกเป็นมะละกออย่างเดียวนะครับ ผสมกับพวกพริกขี้หนูมั่ง มะนาว อันนี้จะเป็นพวกมะละกอฮอลแลนด์แล้วก็มะละกออีกหลายๆสายพันธุ์นะครับ รวมกัน ผมไม่รู้เป็นอะไรบ้างว่าถ้าเป็นมะละกอผมมาปลูกหมด นี่ก็เป็นพริก เป็นฮอลแลนด์ บางทีผมก็เพิ่งรู้ว่ามันจะมีฮอลแลนด์ แท้ๆแท้ๆก็คือเป็นพวก ประเภทนี้ครับฮอลแลนด์ แล้วจะมีฮอลแลนด์ตัวหนึ่งคือฮอลแลนด์ที่ว่ากึ่งจะกลายพันธุ์กึ่งแบบยาวๆหน่อย คือนี่ผม มีคนบอกผมมานะครับ คือเป็นนี้ก็เป็นฮอลแลนด์เหมือนกันครับ จะเป็นฮอลแลนด์เหมือนกัน แต่ว่าฮอลแลนด์ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นฮอลแลนด์กระเทย ฮอลแลนด์กระเทยผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันครับ คือมีคนบอกผมมาอีกรอบนึง เป็นฮอลแลนด์กระเทยคือลูกมันจะยาวหน่อย เขาจะเก็บตัวนี้ไว้เขาบอกว่าถ้าเก็บตัวนี้ไว้ถ้าเป็นฮอลแลนด์ของมันจริงๆตัวนั้นลูกมันจะสั้น แล้ว อันนี้เป็นภูมิปัญญาของ ปู่ย่าตายายของเรานะครับเขาบอกว่า ถ้า มะละกอต้นไหน ที่เป็นตัวผู้ ที่เป็นตัวผู้นะ ไม่ออกผลเขาจะให้เรา ตอกลิ่ม แบบนี้ครับ ตอกลิ่มที่โคนต้น แบบนี้ผมตอกอยู่2ลิ่ม คือเหมือนเป็นกระตุ้นเขาสักอย่างครับเหมือนกระตุ้นเขาให้เกิดผลอะไรไม่รู้ กระตุ้น อีกต้นหนึ่งผมก็ทำไปแล้วแต่ว่ายัง ไม่มีผลอะไร ผมก็ทำไปแล้วยังไม่มีผลอะไรนี่ต้นเล็ก นี่อาจจะตายก็ได้นี่คือออกดอกแล้ว เรามาดูต้นนี้กันดีกว่า อันนี้จะเป็น คล้ายๆว่าจะเป็นต้นฮอลแลนด์กระเทยนะ เขาบอกว่ามันจะมี เกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ผมก็ไม่รู้แหละเพราะว่าเขาบอกผมมาอีกทีนึง เอาตรงที่ว่าเราตอกลิ่มก่อน คือเราตอกลิ่ม เสร็จ หรือบางที่เขาจะเอา ผ้าถุงหรือผ้า ให้เขาใส่คือมัดไว้ อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายเป็นคนบอกนะครับคนบอกมา จะเป็นประเภทนี้ ก็ลองไปทำดูกันนะครับ